กระเป๋าใบเดียวก็พอ
Coffee Please แก้วนี้หัวใจสั่น สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ชุดครัวสตาร์มาร์คประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีเป็นประกัน
Everywhere Every Time is How.
เอาละครับแล้วในส่วนช่วงของฟิล์มนะครับฟิล์มก็พาคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับติดตามมาเดินทางมาถึงทองหล่อซอย สิบสอง นะครับในร้านอาหารที่มีชื่อว่ามูเกนได ว้าวเป็นไงฮะ นี่ห้องของทางชิวเอาที่จองไว้เพื่อคุณผู้ชมทุกๆคน ดูการตกแต่งนะฮะเป็นการตกแต่งที่ใช้ไม้นะครับผสมกับหินนะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึก feel เหมือนแบบประเทศญี่ปุ่นจริงๆเพราะว่าลายลักษณ์อักษรนะครับของตัวอักษรของญี่ปุ่นเขาก็มีประดับไปด้วยและเมนูอาหารที่ฟิล์มจะนำมาฝากคุณผู้ชมนั้นจะมีอะไรบ้างดูกันเลยครับ อาริกาโต ไม่เอา โอ้โหพี่แกให้มาตั้งแต่หลังร้านแล้วล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะฮะอันนี้ก็เป็น head chef นะครับของที่มูเกนไดนี่เลยวันนี้นะครับฟีพาคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับมาเรียนรู้เมนูเมนูหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้านโอมากาเสะนะครับหรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่าตามใจร้านนั่นเองเมนูเหล่านี้วันนี้เราจะทำอะไรกันได้บ้างครับโอ้
วันนี้ ก็จะมีเนื้อวันนี้ก็มีเนื้อด้วยครับเนื้อเป็นมัตสึแรป
มัตสึสกะ
ครับมัตสึสกะแรป
ว้าว
Whoa, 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 yeah. I'm Mister Reggae Ambassador.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้มีชื่อว่า
มัตสึสกะแรปครับผม
มัตสึสกะแรปครับ
Hey. Me play me reggae music in a any condition. Drop it in a style, drop it.
เฮ้ย เอ้ย บาทไม่บาทไม่บาทนะฮะอ้าวโอเควันนี้นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับมาเข้าครัวของเฟรมนะครับอ่าโอเค คุกกี้ชิววันนี้นะฮะสิ่งที่ผมจะทำเมนูที่อยากจะแนะนำนั่นคือเมนูที่ทำได้ง่ายแสนง่ายเพราะว่าเราใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเมนูบะหมี่ทงคัตสึนั่นเองนะครับเราก็จะใช้เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่หาได้ทุกครัวเรือนง่ายมากอย่างที่ผมกำลังจะใช้อยู่นี้นะครับ โอเคอ่ะวันนี้เราจะเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่างแรกนะครับขอแนะนำเครื่องปรุงที่แสนง่ายกันก่อนเลยมีหัวหอมใหญ่ผักชีหอมนะครับแครอทนะแค่นี้เองแล้วก็เนื้อหมูที่ต้มแล้ว มาดูกันกระเทียมด้วยมาดูกันนะฮะว่าเราทำอะไร
Everybody listen all over the world. I got a story about my
แกะแล้วครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยนะครับ วิธีการแกะซองนี้ เลือกหน่อยเลือกหน่อยไอ้พวกเศษที่แบบว่าหล่นๆเนี่ยเราเก็บไว้นะเอาไว้โรยปิดท้ายมันจะได้กรอบ นะฮะอ่ะเอาหมูลงไปลวกหน่อยจริงๆแล้วมันต้องเป็นหมูสดนะฮะ แต่นี่เพื่อความไวไงเวลาเราน้อย ต้มไปเลยครับมันจะได้คลุกเคล้ากับเครื่องแกง
Why you do me like that? You take all my money, can't even call it play back. Wait a minute.
นี่ฮะพอมันเริ่มสุกแล้วเราก็จะได้ บะหมี่ทงคัตสึนะฮะ เราก็เอาไอ้เศษที่ผมบอกนะครับให้เก็บไว้นะครับ กรอบๆโรยนี่ บวกกับซอสญี่ปุ่นราดนะครับ เรียบร้อยครับได้บะหมี่ทงคัตสึ ง่ายๆชิวๆไปไปทานกันให้
Things I didn't want, didn't need. Dropping his tears like a supposed to drop to my knees.
สุดยอดครับเมนูนี้ถ้าให้เป็นคะแนนเอาเป็นดาวเดี๋ยวถ้าเต็มสิบดาวนี่ขอให้ เก้าพออืมอีกอีกหนึ่งนี่เผื่อชมตัวเองไงเอาเก้าพอครับเก้าก็โอเคแล้ว แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่พิมพ์จะมัวแต่ทานอาหารไป แล้วคุณผู้ชมจะหิวเปล่านะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของพิมพ์ก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไป ขอขอบคุณนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ครับทูมูฟ เอช สาม จี พัท และ Wi-Fi ครับ Star Mart ใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าเตก้าครับและสปอนเซอร์อื่นๆอีกที่มาสนับสนุนรายการของเราขอขอบคุณมากๆเลยนะครับและผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ผมขอจากทุกท่านไปพร้อมกับ บะหมี่ทงคัตสึอันแสนอร่อยและสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนไปชิลที่ไหนและทำเมนูอะไรให้กับคุณผู้ชมคอยติดตามด้วยนะครับในสัปดาห์หน้ากับรายการชิลเอาท์ครับราตรีสวัสดิ์ครับ